สวัสดีทุกทุกคนกันด้วยนะอยู่ผมเองนะ Noicy Game วันนี้ก็ เดี๋ยว ทำไมตัว <laughs> ทำไมตัวผมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย โอเคกลับมาใหม่ละผมแค่มาแต่งตัวใหม่เฉยเออเฮ้ยแต่ภาพมันก็สวยนะยังไม่ได้ปรับกราฟิกเลยอะดูดิกราฟิกก็สองขีดเองก็ไม่จะเชื่อเลย สุดถ้าปรับผมปรับยังไง โอ้โหโคตรแหลก อืม ปิดไปเหลือสองขีดพอ มา อันนี้คือแบบที่ชื่อว่า Script Fighter นะ ก็ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบการต่อสู้แบบสคริปต์นะ มาดูสคริปต์กัน อ่าลาคูล่าสคริปต์ปะ Big Daddy Brick Hat Man Big Hand Man Sonic Angel Ice Cream คาร่าจอเนอร์ไม่เห็นมีซินดราก้อนเหรอ เทรากอตเอ้ยก็อตอืม ไม่มิสเตอร์บายบายเอ้ย โอ้โห สคริปต์อันไหนวะเนี่ยแม่ง มันรุนแรงมาถึงอย่างงี้เอ้ย Infinity Gauntlet Infinity Gauntlet โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวพึ่งกำลังรอโหลด อู้อื้อหือหน้าโหลดนานจังวะ นานมาก ต่อยโรเซอร์ ต่อย คุยใช่ ผม ผมไอ้นี่ เกมใน อาร์ พี จี ผมคือผมเล่นกากมาก กากจริงๆเลย โถ่ย ใครที่มีสคริปต์โหดๆก็อย่าลืมมาบิ๊กเอ็มาบอกผมด้วยนะว่ามันมีอันไหนบ้าง โอ้โห จะลองเป็น Big Daddy อยู่ โอ้ว้าว อะไรวะเนี่ย เจส นี่คือ Big Daddy อ่ะแตก เฮ้ย มันคืออะไรวะสกิปเมื่อกี้ โคตรเท่เอ้ยแล้วเจอมิสเตอร์ฟิมแฟมด้วย เออเนอะ คริสต์มาสเอ็กโพเอชั่น มิสเตอร์แวร์ เอา ไอ้นี่ได้ไหมลองซินดากอนดีกว่า หรือสไปเดอร์บอทอืมเทรากอตไหม ลองเทรากอตเทรากอต โคตรก๊อตอะ เอา แล้วกูเป็นอะไรเนี่ย เทรากอต นี่คือเทรากอตเหรอ เทรากอตทำหาอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้ อุ๊ยนั่นมันซินดากอน เออว่าไง นี่มันมิสเตอร์ฟามิงโก respawn Spawn ไอ้ฟามิงโก้นี่มันอะไรวะ อยากรู้จริงอีฟามิงโก้ไหนวะไอ้ฟามิงโก้เนี่ย อุ๊ย หรือฟามิงโก้มันอยู่ที่สคริปต์วะ อยู่ที่ game pass อะ ดูก่อนดูก่อน อืม ไม่น่ามีนะนักโก้ bad cop good cop อ่า เอา ตังพอด เอาอ่าซินดากอนไหมอ่าลองเอาซินดากอน เปเจอร์ ไหนซินดากอนไม่เห็นมีเลย เอ๊ะ เอาซะอู้โอ้โหเท่ อะไรกัน นี่มัน โอ้เชียวโอ้ my god นี่มันกอซิลล่าปะเนี่ย ไม่ใช่ โอ้ว้าว ว้าวเท่มากหมัดไฟช่อทุบนี่ทุบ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 โอ้โหฟินตี้กะเลตเหรอช่วยจะเท่เหรอหึตายเดี๋ยวเจอซินดากอนโอ้โหนี่มันอูราอูราวะเนี่ยอูราอูราอูราเอ้ยคิดจะฆ่าฉันเหรอฮะตายซะตูมเอ้ยหุยนี่มันซินดากอนเหมือนกันตาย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 แล้วมันวิ่งไงวะวิ่งไงวะโอ้โหโอ้โหโอ้โหฟลามิงโก้มันคืออะไรวะในฟลามิงโก้เนี่ยตายเลยโอ้โห นี่มันนี่นี่มันธานอสธานอสธานอสจะมาเอาซิตี้กาเลตเหรอเอ่อบริกแฮนแมนวิสเตอร์เวไม่แล้วอีอีนั่นอยู่ไหนวะมิสเตอร์ฟิมเฟมเนี่ยสลีตุสมิสเตอร์บ๊ายบายสันเกตเช็ดกันฟิติกเลตสลีตุสสลีตุสนี่คืออะไรอ่านพี่ก็ขออภัยด้วยสลีตุสโอ้ว้าวอะไรโอ้นี่อ๋อนี่เหรอนี่ไงมิสเตอร์ฟิมแฟมอัลเบิร์ตเนี่ยอันนี้ปะเหมือนที่ผมเห็นอะโอ้โหตายเฉยเอ้ามิสเตอร์เฮ้ยแต่มันโกงนะอีซีตุ๊ดอะไรเนี่ยมาซีตุ๊ดซีตุ๊ดเอ้ยลองเอาซันบ้างดีกว่าอาจจะเป็นแบบอีที่มันเป็นอุกกาบาตเมื่อกี้ก็ได้เออ map เหรอ map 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 อีชัวโอ้โหกดรัวๆกดมั่วอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมมาสีตุ๊ดอะไรนี่เลยมิสเตอร์วิมแฟมอย่าพึ่งโหลดนานนะอย่านะอย่ามันคืออะไรนะโอ้โหเอ้ยอีหมอนี่มันอีนี่ปะวะโซนิกเอ่อแอนเจลโฮลี่เรนคืออะไรวะหมอนั้นปะไม่ใช่ให้มันสว่างจ้าจังอะหรือเป็นที่ตาผมนี่คือกดอะไรไม่ได้เลยบอกว่าเน็ตหลุดอีกแล้วผมว่าน่าจะใช่เอ้ยเวชว้าวอะไรเนี่ยว้าเดี๋ยวไปแล้วตายห่าผมว่าไปเปลี่ยนเป็นอีมิสเตอร์ฟิมแฟมดีกว่าวะมาแล้วอุ๊ยเมื่อกี้อะไรตุบมีแต่คนเป็นอีมิสเตอร์ฟิมแฟมเต็มเลยแล้วผมก็จะเน็ตหลุดใช่ไหมเอาไม่ใช่แล้วผมเลือดลดเหลือนิดเดียวเนี่ยนะบ่นอะไรอยู่ได้เนี่ยเล่นได้แล้วเออโอ้โหดูเสียง ดูเสียงดิเสียงแบบตึ้ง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 โอ้เจ็ดโอ้โอ้นี่อะไรเนี่ยวู้ฮู้วิ่งไวชะมัดอ่ะ มายัง เออ มาเร็วๆดิ ดู เห็นไหมมันจะฆ่าผมเนี่ย ตูมมันก็จะมา มาใช่ไหม มันคืออะไรเนี่ย อุกกาบาตเหรอ โอ้ มาแล้ว มิสเตอร์คริสตัส ผมขอเรียกว่ามิสเตอร์ฟิมแฟมแล้วกันนะ เพราะมันคือของฟลามิงโก้ไง เพราะเขาตั้งชื่อว่ามิสเตอร์ฟิมแฟม อันนี้ อันนี้คือจับ อันนี้คือ อันนี้คือทุบ อันนี้คืออะไร อันนี้คือช่อ อันนี้คืออะไร ผมเอาไอ้ไอ้นี้แล้วกันนะ พอทุบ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 ช่อ นี่คืออะไรเนี่ยโอเซอร์เซอร์เซอร์เป็นไงโดนโดนไหมอุ้ย เกือบไปแล้ว เอ้ยมันมีการพุ่งด้วยเหรอ เอ้ยตายซะ เฮ้ยโอ้โหเพลงนี่อย่างระทึก พระเจ้าโอ้อ่ะตายเฮ้ยแต่ผมว่ามันโกงจริงนะไอ้มิสเตอร์ฟิมแฟมเนี่ย ว้าวตาย อ้าว ตายเฉย โอ้โหโซนิก โอ้โหเนี่ยผมเกลียดไอ้ ไอ้นี่มากเลย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมเกลียดเอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอี cutscene มากอ่ะ โอ้โหโอ้โหแรงแรงจัดแรงจัด แรงจัด โอ้โหแล้วเสียงระเบิดอู้ว้าว ไปเลยไปจ้าไปเลยจ้าต่อยน็อกต่อยน็อกชวิงชวิงชวิง ตายตายอุ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยมันเน็ต ping อ่ะ ping เกินตาย ตายตาย มับมับชุบชุบ ตายเอ้ยโหวต map โลโลโลดาด้าแล้วก็ตายเอ้ยไม่ตาย อ่าแบบต่อไปเป็น map หิมะแล้วกัน อ่ะลองดูลองดู map ดูเสียงเพลงดิ เอ้ยนี่อะไรอ๋อ อู้อู้ว้าว ตกอืมโอเคโอเคมามามา ผมเอาแบบอันอย่างอื่นดีกว่า อันนี้ล่ะฟิลิปปี้อะไรเนี่ยเฟลปอะไรเนี่ย โอ้ตกใจอะไรเนี่ย โอ้โห จีสโอ้โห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 อะไรวะเนี่ย ตายซะช่อโอ้ยเอาตาย เบร ผมเอาอ่า ไอศครีมไหม เฮ้ยนี่มันจังบอด โอ้ จีสจังบอดช่อตีโอ้โหโอ้ดากอนโอ้ อะไรวะเนี่ยดากอน โอ้ดากอนโอ้เฮ้ยมันแช่แข็งได้เลยเหรอแช่แข็งแล้วตายเลย คิวบอท คิวบอทนี่คือโอ้ โอ้โห ตึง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 คืออะไร อันนี้คือชาร์จเหรอ อันนี้คือต่อย โอ้โห อันนี้คือเลือด ไม่ใช่เดเลื่อย นี่คือ อุ๊ย อันนี้คือ warp เหรอเออชิงอ้าว warp ไป <laughs> warp ไปไหนเนี่ย Spider Bot โอ้ ว้าว มับเลย ขึ้นไป แล้วก็ แล้วก็ อู้อู้นี่อะไร เดี๋ยว <laughs> นี่อะไร อู้นั่นอะไรเนี่ย Big Daddy เหรอ เอาเดตไฟ พายยะอีมันลีเตอร์ปะ <laughs> ตายเลยอุ้ยแล้วมันใส่มีเสื้อสูทแบบผมด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ๊ตาย Mister Sun น่ะเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวแกต้องเจอมิสเตอร์ฟิล์มแฟมของฉัน ว่าผมลองเป็น Mister Sun ดีกว่า Mister Sun อยู่อันสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ใช่ Mister Sun ดีซัน ซันปกติ นี่อะไรเนี่ย โอ้โอ้โห อันเนี้ยพุ่ง โอ้ อันเนี้ย อซ่าโอ้อันนี้เป็นปล่อยอะ อันนี้คือจะ random หรือว่าไง เอ้ย ต่อย กด พุ่ง พุ่ง ตาย อู้ อู้ จีสตายคู่ จี <laughs> นี่มันลูกบอลจินจิไปเด้อเออ ส่วนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยวันนี้ไปละบ๊ายบาย